ความรับผิดชอบคือการเกื้อหนุน ความรับผิดชอบคือความรัก ความรับผิดชอบคือการให้โอกาส ความรับผิดชอบคือการให้อภัย ความรับผิดชอบคือการทำงานที่เป็นทีม สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผู้นำจะต้องมี ผมณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ ปัจจุบันนะครับเป็นผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือว่า depa นั่นเอง จำได้ว่าปี สองพันหนึ่ง ผมจบปริญญาเอกมาจากที่ออสเตรเลีย เพราะเป็นคนเรียนไม่เก่ง เพื่อนๆก็บอกว่าเรียนไม่เก่งเรียนจบมาได้ยังไงนะเออเพราะนั้นกลับมาเอ๊ะความรู้ที่เราได้มาจากความพยายามที่อาจารย์สอนมาบอกมันจะหายจากเราไป ก็เลยเปลี่ยนผันชีวิตว่าเอ๊ะน่าจะไปเป็นอาจารย์สักแป๊บ ผมก็เลยจำได้ว่าปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง เนี่ยเริ่มต้นชีวิตเนี่ยไปเป็นอาจารย์อยู่ประมาณสัก สอง ปี อยู่ที่มหาวิทยาลัยสยาม จุดมุ่งหมายในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเลย คิดแต่เพียงว่าเดี๋ยวความรู้ที่ตัวเองที่เรียนหนังสือไม่เก่งจะลืม ก็ไปเขียนหนังสือไว้เล่มหนึ่งที่เรียกว่า The Art of Management ศิลปะในการจัดการเชิงกลยุทธ์เพื่อรวบรวมความรู้ที่เรามีทั้งหมดเลย จากการเรียนในเชิง academic มาตลอดชีวิตเนี่ยแปลมาสู่เป็นเล่มหนังสือนี้ เพื่อให้เล่มหนังสือนี้ได้ใช้สอนเด็กๆต่อไป พี่คิดว่าเป็นอาจารย์อยู่ประมาณสองปีครึ่ง ก็มีโอกาสได้ไปเจอกับทางผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ เราก็ไปสัมภาษณ์ในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายกับหน่วยงานที่เรียกว่าสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว อยู่ในองค์กรที่มันมี culture ของทั้งคนสูงอายุ แล้วก็ทั้งเด็กตอนช่วงนั้นเราอยู่ในตำแหน่งที่เป็นผู้บริหารหนึ่งสิ่งแรกเลยจากความตั้งมั่นความพยายามที่เราจะทำอะไร เราอธิบายให้ฟังก่อนนะครับเราทุกคนเนี่ยก็จะพยายามจูนกับเรา การตั้งมั่นของเราเนี่ยมันก็เลยทำให้เราใส่แรงทั้งหมด ใส่กำลังทั้งหมดลงไปกับงานอย่างเดียว ไม่ได้คิดเลยว่าอย่างอื่นมันจะมีผลพวงไหมก็เลยกลายเป็นบุคคลที่เรียกว่าปะฉะดะมั้งเวลาเข้าประชุมผู้บริหาร เพราะเราไม่ได้คิดการเมือง ไม่ได้คิดเป้าหมายว่าตัวเองต้องเติบโต ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องมีอำนาจในองค์กร คิดแต่เพียงว่างานต้องสำเร็จ แล้ว เอส เอ็ม อี ต้องได้ประโยชน์ มันเลยทำให้เราประสบความสำเร็จมาได้จากความเข้าใจแล้วก็ตั้งมั่นในการทำงานนั่นเอง ตอนนั้นที่ออกมา ห้า ปีเนี่ยผมก็นั่งคิดว่าถึงจุดหนึ่งเอ้ย next step ของเราน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มากกว่านี้นะครับ ก็ไปเจอหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานปฏิบัติ คือเรียกว่า สวทชสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาตินะครับ อยู่มาสัก สี่ ปี ช่วยกันชงนโยบายไม่ว่าจะเป็น Tax Reduction Investment ขับเคลื่อนแผนทั้งในส่วนกลางและส่วนพื้นที่พัฒนา tools ใหม่ๆ ให้กับประเทศไทย มันก็เกิดความเข้าใจในการทำงานพื้นฐานมาก่อน กับการทำงานในเชิงนโยบายแมกโครเอามาชนกันว่าถ้าจะให้นักวิจัยหรือนักวิทยาศาสตร์ไปเจอกับ เอส เอ็ม อี ที่ไม่รู้เรื่องเลย จะทำยังไงได้ ก็อาศัยความเข้าใจมันเป็นประสบการณ์ เป็นความเข้าใจ แล้วก็ต้องรู้ลึกและรู้เข้าใจจริงนะแล้วก็มีเป้าหมาย แล้วหาทางออกที่ดีที่สุดในการทำงาน มันไม่มี perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ว่ามันมีสิ่งที่เป็น choice ที่ดีที่สุดณช่วงเวลานั้นๆในการขับเคลื่อนนะ เอ๊ะในช่วงนั้นเนี่ยว่าถัดมาอีกประมาณสัก สี่ ปีกว่าๆก็ประมาณสัก สอง พันสิบห้า ได้นะ เออ น่าจะย้ายไปอยู่หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ก็เหลือบซ้ายลงว่า สวทช เกิดขึ้นมาแต่ก่อน สวทช ก็มีหน่วยงานหนึ่งเขาเรียกว่าวว ก็คือสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ก็ทำงานอยู่กับวว ประมาณสักเกือบเกือบสามปีกว่าๆได้ การที่โอกาสทางในการทำงานเนี่ยมันทำให้เราสนุกนะโอกาสของการที่เราลุกจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งมันทำให้เกิดโอกาสกับอีกคนหนึ่งแล้วการลุกไปของเราหนึ่งเราเองก็ไม่ได้ลำบากในการลุกแต่เรามีความสนุกกับการที่จะลุกไปทำงานใหม่เรื่อยๆแล้วก็มีความสัมพันธ์อันดีกับทุกองค์กรที่เราลุกออกมาทุกครั้งนะครับต่อเสร็จจากววตอนนั้นเราทำงานโครงการที่เป็นเมกะโปรแกรมเยอะนะครับเพลินตอนนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยท่านรัฐมนตรีย้ายไป เเราก็บอกว่าเอ้ยอยากจะไปช่วยทำงานที่กระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะก็หาที่ลงไปลงที่สถาบันอาหารสถาบันอาหารแห่งชาตินะครับคนก็ดูว่านักเป็นคนทำอาหารแต่จริงๆไม่มันคือวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมแต่เป็น sector base ตอนนั้นก็คิดว่าเอ้ยไอสถาบันนี้มันน่าสงสารจังเลยอะทั้งๆที่มันเป็น sector ระดับประเทศทำไมมันไม่มีการบูรณาการการทำงานปรับโครงสร้างให้มันดีแต่ถ้าวันนี้มันมีโอกาสทำไมไม่ตั้งให้เขามาเป็น national แล้วมีความรับผิดชอบในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอาหารซึ่งเป็น sector ที่เมืองไทยมีทรัพยากรสำคัญล่ะพอไปทำงานเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ทำงานกับอดีตรัฐมนตรีบ้างอะไรบ้างนะครับก็ชงนโยบายระดับกระทรวงบ้างประมาณสักปีได้หน่วยงานนี้ก็เลยเกิดขึ้นหน่วยงานนี้เขาเรียกว่าสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับคำว่าเศรษฐกิจดิจิทัลไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์คำว่าเศรษฐกิจดิจิทัลคือปากท้องประชาชนการลงทุนในอุตสาหกรรมนะครับการส่งเสริมให้เศรษฐกิจมีการ adopt ใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีมีการพัฒนาคนที่เป็น manpower สำคัญของประเทศรวมทั้งการปรับเปลี่ยนในเชิงของ enabling และก็ environment ของประเทศในหลายๆมิติก็ผ่านดำเนินการมาได้จนถึงปัจจุบันก็ประมาณสามปีนะครับ คนที่ทำงานเป็นผู้นำจะต้องมีทักษะอะไรเป็นคำถามที่หลายๆคนถามนะแต่ว่าผู้นำแต่ละคนเนี่ยมีทักษะแล้วก็มีรูปแบบที่แตกต่างกันแต่ถ้าพูดในตัวของพี่เองที่พี่วางไว้เสมอนะครับหนึ่งผู้นำจะต้องมีวิสัยทัศน์ที่ไกลและผู้นำจะต้องมีวิสัยทัศน์ที่ควบคู่ไปกับความรับผิดชอบของการทำงานกับอันที่สองพี่ไม่เน้นว่าเป็นการชัดเจนแต่ต้องมีความรับผิดชอบเมื่อมีวิสัยทัศน์แล้วรู้เส้นทางเนี่ยมันความรับผิดชอบจะรู้ว่าอะไรที่จะต้องทำและอะไรจะต้องให้ใครเป็นผู้ดำเนินการกับความรับผิดชอบเหล่านั้นความรับผิดชอบคือการเกื้อหนุนความรับผิดชอบคือความรักความรับผิดชอบคือการให้โอกาสความรับผิดชอบคือการให้อภัยความรับผิดชอบคือการทำงานที่เป็นทีมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผู้นำจะต้องมีในองค์ประกอบที่หนึ่งก่อนที่จะเริ่ม dive ในองค์ประกอบต่างๆคือทักษะไม่ว่าจะเป็นความรู้ความชำนาญประสบการณ์หรือแม้แต่การวินิจฉัยหรือการตัดสินใจที่มีความเด็ดขาดสิ่งเหล่านี้มันทำให้องค์ประกอบหรือวัฒนธรรมของการทำงานถ้าไม่กล้าตัดสินใจเลยหรือทำอะไรเลยสุดท้ายองค์กรมันจะสเปะสปะ